การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของชาวไทยพุทธและมุสลิม การดำรงความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีการแลกเปลี่ยนผสมผสานทางวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเกิดเป็นความหลากหลายที่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนมานานนับศตวรรษ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการใต้สันติสุขทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 10 สวท 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการวิทยุเพื่อความมั่นคงใต้สันติสุขค่ะทางสวททุ่งสง FM 97 เมกะเฮิรตซ์นะคะวันนี้เราเจอกันกับปุ้ยพัชรีรัตนาคตค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเดิมรายการวิทยุเพื่อความมั่นคงใต้สันติสุขนะคะเป็นรายการที่มุ่งมั่นจะส่งต่อเรื่องราวดีๆค่ะความรู้ความเข้าใจและข่าวสารเพื่อเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นำมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมชุมชนชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมค่ะภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ตามประเด็นยุทธศาสตร์กรมประชาสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกปีค่ะวันนี้ปุ้ยมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับรายการค่ะ
โอ้ท่านกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหมเกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป
เหมือนกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจอยากจะบินตอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าดันบินเข้ากองไฟเคยคิดว่ารักผุดผ่องยองใยแต่ใยพบรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็ดหัวเข่าเพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้เลื้อยจะหวังไม้ปองอะไรไม้ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคึดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่า สิไปฮักไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา 50 ฟาเรนไฮต์ Everyday ไม่ใช่วันธรรมดา เพราะฉันทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์หลังเคสโทรศัพท์ฉันแค่มีรูปเธอและก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างใน my mobile มองนอกหน้าต่างบรรยากาศโคตรจะชิลตอนนั้น feel เหมือนฉันเดินในทุ่งดอกคาโมไมล์อาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่เคยคิดถามเธอจะหลอกให้ฉันรักก็ไม่เคยคิดขวาง ฉันแค่เข้าใจว่ากุหลาบสวยงามพอเวลาผ่านไปทรมานพิษหนามรักของเรานั้นเป็นเพียงข้อสันนิษฐานฉันเลยวาดภาพไปไกลเพราะฉันมองฝันนี้หวานเพราะเธอเข้ามาเหมือนกับว่าเธอเข้าใจฉันต้องยอมปล่อยเธอไปพร้อมกับคำอธิษฐานได้ดูว่าความรักไม่ใช่อภินิหาร
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปฮักไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
ชี สวาน
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วความรักไม่หาวิมานองค์อินใด จากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงข้อตีนใคร
ยอดเขาความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าเธอจะไม่พบฉันอยู่ในซีนใด
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
ชายแดนใต้เราอาจแตกต่างในเรื่องศาสนา วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม และประเพณี แต่ความหลากหลายคือความงดงามที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้
เข้าใจและเคารพในความแตกต่าง คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สังคมสงบสุข มาร่วมมือกันสร้างสังคมที่เคารพในความหลากหลาย ด้วยมิตรภาพ รอยยิ้ม ความเอื้ออาทร และเติมเต็มความรักให้ผู้คนทุกศาสนา
พหุวัฒนธรรมที่ชายแดนใต้เราจะอยู่ร่วมกันในความหลากหลายด้วยความสุข
พหุวัฒนธรรมที่ชายแดนใต้ เราจะอยู่ร่วมกันในความหลากหลายด้วยความสุข
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์
กลับมาช่วงแรกของรายการวิทยุเพื่อความมั่นคงใต้สันติสุขนะคะ มีหนึ่งงานมหกรรมค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ที่เป็นพื้นที่เรียนรู้สู่ชุมชน มอ.ปัตตานีค่ะ จัดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 32 เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้สู่สาธารณชน สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ นายทปนัทวงศ์สารติบูลท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 32 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัตชัย เอื้ออนันตสันรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานี กล่าวต้อนรับดร.ชนกิจธนสุข ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวรายงาน มีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ทางด้านผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่านบอกว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นการขับเคลื่อนวัฒนธรรมให้เป็นกลไกหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเรียนรู้ผ่านการจัดงานมหกรรมศิลปะวัฒนธรรมครั้งที่ 32 ภายใต้แนวคิดวัฒนธรรมและนวัตกรรมนำคุณค่าทางสังคมสะท้อนบทบาทของทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นในการสร้างสันติสุขความเท่าเทียมความเข้มแข็งของชุมชนตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทางด้านคุณภาพชีวิตการศึกษาเศรษฐกิจสร้างสรรค์และการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กรกฎาคมนี้นะคะกิจกรรมภายในงานนั้นประกอบด้วยการแสดงบนเวทีการแสดงนิทรรศการศิลปกรรมระดับชาติและร่วมสมัยนิทรรศการวัฒนธรรมชายแดนใต้ลานหัตถกรรมพื้นบ้านและการสาธิตอาหารพื้นถิ่นการแสดงศิลปะพื้นบ้านนาฏศิลป์และดนตรีพิพิธภัณฑ์ศิลปะสามมิติชายแดนใต้และพิพิธภัณฑ์พระเทพยานโมลีการออกร้านของภาครัฐเอกชนและกลุ่มนักศึกษารวมถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ อย่างเพลย์กราวด์มาร์เก็ตตลาดคลาสสิกและหนังกลางแปลงทางด้านรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีท่านบอกว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพันธกิจด้านการทำนุบำรุงอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น โดยหลักยึดจากแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยที่มุ่งพัฒนาสู่ความยั่งยืน ซึ่งไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต สันติสุข และความเข้าใจอันดีระหว่างผู้คนในสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม นับเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ประชาชน นักเรียน นักศึกษา นักท่องเที่ยว รวมถึงผู้สนใจทั่วไปนะคะ ได้เข้ามาสัมผัส ได้มาเรียนรู้ ได้มาชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของภาคใต้ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งนิทรรศการ การแสดงศิลปะหัตถกรรม พิพิธภัณฑ์ และตลาดสร้างสรรค์ ซึ่งสะท้อนอัตลักษณ์ของพื้นที่ พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสร้างความเข้าใจอันดีในสังคม ที่มีพหุวัฒนธรรม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหกรรมค่ะ ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคลื่นความงมงายยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง จนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าว ให้ใจบงการชักนำสมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ เธอนั้นคือความสุขที่เคยกอดไว้ เป็นรักอันยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน แต่ฝันของเราไม่เท่ากัน ความหวังต้องพังที่กลางทางลองทิ้งรูปในกรอบที่ยังเก็บไว้ ลองคิดเริ่มต้นใหม่กับใครอีกครั้ง สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง มันฝังใจอยู่แค่เธอสมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ การเวลาคงหาวิธีเยียวยาฉันไม่เจอเพราะยิ่งพ้นคืนวันล่วงเลยยิ่งทรมาน กายที่ฝืนไม่ได้ มันต้องทนรับใช้หัวใจดักดาน เป็นทาสให้ความทรงจำ ให้ช้ำมันอยู่อย่างนี้ สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ ตัวที่ยังจำกัดกับภาพความหลัง คล้ายเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคลื่นความงมงายไม่เคยได้เข้าใจ จนเป็นหนึ่งกับความผูกพัน หัวใจมันสั่งให้รัก ได้แค่เธอ
ร้อยรวมใจเพื่อใต้สันติสุข ไปกับรายการใต้สันติสุข ดำเนินรายการโดยพัชรีรัตนคต ทางสวททุ่งสง FM 97 MHz
กลับมาอีกช่วงนะคะกับรายการใต้สันติสุขนะคะ กับเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกัน ช่วงนี้ค่ะ มีหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะคะที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวที่ชวนยิ้มจากชุมชนที่จังหวัดปัตตานีค่ะ มีการจัดกิจกรรมเดินชุมชนเพื่อสันติสุข โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอาสาสมัครและชาวบ้านได้ร่วมกันเดินตรวจตราตามตรอกซอกซอย มีการพูดคุยรับฟังปัญหาและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ความปลอดภัยของชุมชนไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่เท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้ภัยออนไลน์ ซึ่งกำลังเป็นปัญหาในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับเยาวชนในพื้นที่ หน่วยงานความมั่นคงได้เตือนว่าอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมหรือว่าโพสต์ที่อาจสร้างความแตกแยก หรืออาจถูกใช้เป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีและอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะคะ อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมจากเด็กๆค่ะ จากโรงเรียนต่างๆ ที่มีทั้งต่างศาสนานะคะ ได้ร่วมพลังกันทำกิจกรรม วาดภาพเพื่อสันติ ภาพวาดสะท้อนความฝันของเด็กๆ เช่นบ้านที่ปลอดภัย ถนนที่ไม่มีเสียงปืน และชุมชนที่มีความรัก เด็กๆทุกคนมีหัวใจเดียวกัน อยากเห็นบ้านเราสงบสุขอยู่ร่วมกันได้ ภาพเหล่านี้ละค่ะ ก็จะถูกนำไปจัดแสดงที่ศูนย์เยาวชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ใหญ่หลายๆคนเลยนะคะ กิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สร้างรอยยิ้มให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นข่าวสารเรื่องราวดีๆค่ะ ที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำบุตรหลานนะคะ ร่วมกันประชาสัมพันธ์ พฤติกรรมเพื่อความมั่นคง ที่เราทุกคนช่วยกันได้เพื่อสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการไม่ส่งต่อข่าวลือหรือว่าข้อความที่สร้างความเกลียดชัง เคารพความแตกต่างของศาสนาและวัฒนธรรม ร่วมกิจกรรมชุมชนอย่างสม่ำเสมอ และในหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ก็ต้องสอนลูกหลานให้รู้จักใช้โซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราไม่ใช่แค่พื้นที่ค่ะ แต่คือบ้าน คือหัวใจของคนหลายชีวิต ความมั่นคงและความสันติสุขเริ่มต้นจากตัวเรา ทุกคำพูด ทุกการกระทำ เด็กๆล้วนมีความหมายนะคะและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแต่วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยังวันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้ รู้ ความที่เรามันห่าง กันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ โอ้ดวงใจใจเจ้าเอ๋ยอยากจะรู้นะตอนนี้นะที่นี้ตัวเจ้านั้นนั้นจะเป็นเช่นไรยังเหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่าเธอไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอเธอคนเดียวที่ฉันยังเป็นห่วงห่วงตัวเธอ โอ้ดวงใจใจดวงน้อยเฝ้าถนอมตั้งแต่เล็กเก็บเอาไว้คอยฟูมฟักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งจะหายไปฉันคงอยู่ไม่ไหวทำอย่างไรหากตอนนั้นนะฉันไม่มีเธออยู่ เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่ เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ ให้เธอแนบอิงซบ ไหล เพราะเธอคือดวงใจ
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการวิทยุเพื่อความมั่นคงใต้สันติสุขนะคะ ทางสวททุ่งสง FM 97 MHz ค่ะ รายการที่นำเรื่องราวดีๆผลงานเพลงเพราะๆนำมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำนะคะ ภายใต้การดำเนินการผลิตโดยนายสุวิทย์วิทยาคมค่ะ เวลาสำหรับวันนี้หมดลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะ วันนี้ปุ้ยพัชรีรัตนคตลาคุณผู้ฟังกันไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โลกนี้มีมาก่อนผู้คน แต่โลกจะทนอยู่ได้นานสักเท่าใด
ถ้าเงินหมื่นแสนล้านถูกพลานไป
จะสร้างอาวุธไปยัดใส่มือคน ขวานนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
จะแยกไปทำไมไร้เหตุผล
พี่น้องประชาชนจะอยู่อย่างไร
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียว ฟ้านี้มีโอกาสเป็นหนึ่ง
เมื่อคนคำนึงถึงการเสียสละ
เราบรรพชนพลีชีพแลกมา
ต้องเสียน้ำตาเลือดเนื้อไปเท่าใด
แผ่นดินยามมีคนคอยอยู่แย่
ระสำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ถึงเวลาต้องรวมแรงร่วมใจ
ห่วงแผ่นดินไทยด้วยหัวใจยุติธรรม
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียว ขวานที่ไม่มีด้าม นำไปใช้ ย่อมไร้พลัง
คนไทยไม่เคยแบ่งค่า
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย
ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทย
มาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว
ปากใต้รู้มอกปีต่อสุงากุลุงเลาสุมาตอ ปีกานอทะเลลารุมอกปีตอโดดานอทะเลลารุมอกปีตอ แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
ควานที่ไม่มีด้ามนำไปใช้ย่อมไร้พลัง
คนไทยไม่เคยแบ่งค่า
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภาร
พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย
ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทย
มาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว
ควานนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
ที่แยกไปทำไมไร้เหตุผล
เราล้วนเป็นคนเป็นประชาชนไทย
แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่ ระสำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ
ถึงเวลาต้องร่วมแหงร่วมใจ
ช่วยตักน้ำมาดับไฟด้วยหัวใจสามัคคี
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำ ความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีดาบนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้างไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ความที่ไม่มีดาบนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้างไทยแค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว